วัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวแปดแถว จานคู่นั่งขับนะคะ แบบลูกปืนนะคะ ตัวนี้มาซื้อเองนะคะ มารับเองเลยนะคะ ลูกค้ามารับเองเลยนะคะ มาถึงที่มารับเองเลยนะคะ ตัวนี้ ดูคุณลักษณะของมันคานเป็นคานสองชั้นนะคะ เป็นคานสองชั้นนะคะ ตัวนี้มือหนึ่งนะคะ เป็นคานสองชั้นนะคะ คานมีความกว้างเมตรหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะคะ คานเป็นคานสองชั้น ตัวนี้เราแถมสลักไปให้นะคะ แถมสลักไปให้นะคะ ถังนะคะ มีทั้งหมดสี่ถังนะคะ ใส่ไข่ข้าวได้ถังละยี่สิบกิโล สี่ถังก็แปดสิบกิโลนะคะ จานที่อยู่ในถังนะคะ จานที่อยู่ในถังเป็นจาน ดำเป็นกกนะคะ เป็นการดำเป็นกกนะคะ อ่า ตัวนี้เวลาข้าวลงนี้จะลงเป็นกกนะคะ แล้วเราก็แถมจานแบบโรย ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้แบบโรยนะคะ แบบหว่านนะคะ เราก็เปลี่ยนจากแบบดำเป็นกกมาเป็นแบบหว่านนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ทีนี้ดูจานแหวกนะคะ จานแหวกเป็นจานใบขี้เมานะคะ อ่า จานแหวกแต่ละขานี่ มีมีลูกปืนอยู่สี่ตลับนะคะ และสี่ตลับแปดขาก็สามสิบสองตลับ ตัวนี้เป็นจานแหวกเป็นจานใบขี้เมานะคะ ตัวนี้นะคะลงลึกได้นะคะ อ่า ทีนี้กงจักรมีสองกงจักรนะคะ กงจักรนี้เราจะแยกเพลานะคะ เราจะแยกเพลานะคะ แยกเพลาขาละสี่นะคะ ตัวนี้คือเพลาที่เราแยกนะคะ มันจะมีผลดีเหมือนกับเราใช้ใช้คนทำงานสองคนนะคะ แยกเพลาออกนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ลูกค้ามาเองนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอคำชะอีมากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรานะคะ มารับเองถึงร้านเลยนะคะ ถึงโกดังเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ถ้าไม่มารับเองเราก็ส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางง่ายๆ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องรอสินค้านะคะ เพราะว่าเราสต็อกไว้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่มาซื้อถึงที่เลย ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ